สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกิฟมีเมนูมานำเสนอค่ะ ก็คือเป็นเมนูนมเย็นหรือว่านมชมพูนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ว่าวิธีทำจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยค่ะกลิ่นสละนะคะ แล้วก็ นมข้นจืดค่ะ จะใช้เป็นนมข้นจืดนะคะ วิธีทำของเรานะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็จะนำน้ำหวานของเรานะคะ เทใส่แก้วค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะนำนมข้นหวานนะคะ ใส่ผสมกับน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยของเราเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อเราใส่นมข้นหวานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้น้ำร้อนค่ะ ที่เราต้มไว้นะคะ เทลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เมื่อคนจนเราแน่ใจแล้วนะคะ ว่าไม่มีนมข้นหวานนอนก้นค่ะ เราก็จะทำการเติมน้ำแข็งลงไปนะคะ นี่นะคะทุกคนเวลาเราเติมน้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการเติมนมข้นหวานค่ะ เราก็จะได้เป็นเมนู นมเย็นหรือว่านมชมพูนั่นเองค่ะ ก็จบไปกันแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำนมชมพูของเราในหน้าร้อนแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สีมันจืด